ชุดนี้ให้แม่ดีไหม
อุ้ย แล้วมันนวดยังไงอ่ะ ซื้ออันนี้ไป ซื้อยานวด เป็นเป็นเก้าอี้นวดอ๋อ แม่อยากได้ผักกาด
สอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะฮะทุกคนเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาวันใหม่ครับ ออกไปซิ่ง แต่ว่าจะไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวขอไปหาวันใหม่ก่อน วันใหม่ พร้อมยังพร้อมยัง ทำอะไรอ่ะ
เรียน
ฮะ
เรียนอยู่
อ้าวเรียนอยู่เหรอ เลิกกี่โมง
ได้เสร็จแล้วเหลือสองข้อ
เหลือสองข้อ อ่ะโอเค อ๋อ นี่คุณเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ โอเค ไปเรียน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว รอใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกไปซิ่งกัน รอสักครู่
One pair of pants later.
เอาล่ะครับ เหมือนว่าคุณวันใหม่เขาจะพร้อมนะฮะเขาตะโกนขึ้นมาเรียกวันใหม่ วันใหม่วันใหม่อ่ะหายไปไหนแล้ววันใหม่ อ่ะมันตะโกนเรียกแล้วก็หายไป อืมเล่นหมาอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงแล้วไหนไปดูสิ วันใหม่ เอ้านี่อะไรมายืนรออะไร ใกล้ปีใหม่แล้ว ต้องทำอะไรซื้อของขวัญเดี๋ยวจะมีภารกิจนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปเลือกของขวัญคนละสามอย่างที่แบบเรียกว่าพีคพีคสุดๆเลยที่แบบโหเห็นแล้วแม่ต้องชอบแน่เลยอ่ะพร้อมยังตอนนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป
ซิว
คุณคิดเอาไว้หรือยังว่าจะซื้ออะไร
แป้ง
แป้งอะไร
แป้งทั่วไป
คุณตื่นเต้นไหมตอนนี้
ตื่นเต้น
โอเคไปลุย
ไปเจอกันที่นู่นเลย
อ่าแล้วตอนนี้มาถึงแล้วนะครับผมที่จะมาซื้อของกันเป็นไรอ่ะ
เหนื่อย
ง่วงอ่ะเอางั้นนอนงั้นงั้นคุณนอนไหมโอเคงั้นเดี๋ยวผมลงไปคนเดียวนะ
ไม่ได้เคยเขาต้องรอ
ไม่ไม่รอสิอ่านี้ผมใส่แมสแล้วครับเรียบร้อยปิดสิวเรียบร้อยเออแมสนี่ดีนะนอกจากจะกันโควิดกันโรคกันเชื้อโรคแล้ว คนที่จะเป็นสิวอยู่ที่หน้านี่ป้องกันได้เต็มที่นะฮะแต่ว่ามันก็มีอีกสาเหตุหนึ่งที่ของการเกิดสิวก็คือการใส่แมสนั่นเองนะครับผมเนื่องจากใส่แมสสกปรกนะฮะสิวก็จะขึ้นได้แต่นี่ตอนตอนนี้คือได้ป้องกันสิวสุดท้ายก็เห็นอยู่ดี ไปพร้อม ready เฮ้ยทำไม ready no ไป อยู่ที่ไหนตอนนี้
ดองกี้
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ดองกี้นะครับผม
นู่นน่ะ
ที่ หนักลงก่อน
โอ้
ลงก่อนอ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปเลือกของกันนะฮะไปลง วันใหม่คุณเคยมาที่นี่ไหม
ไม่เคยเคยไปดูแต่ซื้อของแล้วก็เคยมาครั้งเดียวแบบ
อ๋อเคยไปเล่นข้างบนมาไปเล่นข้างบนมาข้างบนนี้จะมีที่เรียกว่าเป็นสวนสนุกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีของให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้มีภารกิจเลือกของมาสามอย่างมีเวลาครึ่งชั่วโมง
แวบๆอ่ะ แยกกลุ่มกันหามา
ทำไมกลัวผมรู้ว่าของคุณซื้ออะไรเหรอ ได้สิงั้นเดี๋ยวเราแยกกันอีกสามสิบนาทีกลับมาเจอกันเข้าใจไหม ผมมีตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้ออะไรดีอ่ะขนมเหรออ๋อมีอันนึงมีขนมที่เป็นเรียกว่าเป็นบ๊วยเป็นบ๊วยแผ่นที่คุณแม่ชอบไปซื้อกินที่ญี่ปุ่นไปเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้นะคะหนูวางแผนไปว่า เดี๋ยวเราจะไปซื้อของใช้ก่อนแล้วค่อยมาซื้อของกิน ซื้อเอาไปใช้เองได้ไหมเนี่ย
อือ
นี่ มันคืออันนี้ฮะแต่ไม่รู้ยี่ห้อนี้หรือเปล่าลืมบอกวันใหม่ว่ามีงบ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยววันใหม่ซื้อแบบลดไปแย่เลยอ่ะอ่ะอันนี้ก่อนชิ้นแรกได้มาแล้วฮะไปดูข้างบนดีกว่าน่าจะมีของเยอะกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ต่างหากนี่ซองนี้ น่าจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปสองอันเลยแต่อันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงไปข้างบนกันเมื่อกี้ผมซื้อมาเท่าไหร่แล้วอะสองร้อยเหรอ เสื้อ เสื้อโยคะ อ้าวหมวกคริสต์มาส ไม่เป็นไรหมวกคริสต์มาส วันใหม่อยู่ไหนหาวันใหม่ก่อน
ตัวที่แต่ง
ความสวยความงาม
เป็นผู้หญิงเหมือนแม่ต้องชนะแน่ ซื้อสีอ่อนให้แม่สองร้อยสี่สิบเก้า
เฮ้ย วันใหม่ผมได้มาแล้ว ก่อนผมจะบอกให้มันนี่ก่อนลืมบอกว่ามีมีงบอยู่ หนึ่งพัน บาทนะ
หนูหนูหนูไม่
เอาโอเคไปไปแยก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 
ซื้อของมาซ้ำด้วยนะ
แยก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  ตอนนี้ครับผมมี plan ครับที่จะซื้อเก้าอี้นวดให้คุณแม่ในราคางบ หนึ่งพัน บาทแน่นอนแต่ประเด็นคืออยู่ตรงไหนดีกว่า บล็อกกลิ่นเหม็นหลังขับถ่ายครับพอดีผมเป็นคนหอมไม่ต้องใช้
ชุดนี้ให้แม่ดีไหม
อุ้ย
เนี่ยแล้วก็กลับมาเครื่องแต่งหน้าอีกแล้ว
หรือลงไปดูข้างล่างไหมวันใหม่
เออลงไปดูข้างล่าง
นี่เหรอเก้าอี้แคมปิ้งเหรอแล้วมันนวดยังไงอ่ะซื้ออันนี้ไปซื้อยานวดเป็นเป็นเก้าอี้นวดคุณแม่ต้องชอบแน่เลยความคิดสร้างสรรค์นี้นี่อันนี้สี่สี่สี่เก้าได้แล้วฮะเก้าอี้ผมต้องผมว่าผมต้องหาซื้ออะไรที่มันฮาๆไว้อันนึงเผื่อใหม่จับได้นั้น แต่ข้ากำลังหาอีกอย่างหนึ่งอยู่รอก่อนนะไปเลยไปทางอื่นก่อนเกือบไปแล้วครับ
ดีนะเราซ่อนมิด
ใช่ เดี๋ยวมาดูอะไรที่มันมันสามารถใช้คู่กับเก้าอี้นี้ได้นะฮะจะไปกลายเป็นการเก้าอี้นวดครับผมเก้าอี้นวด นี่ นี่อันนี้แล้วกัน Head Massager เท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาท เยี่ยมเลยฮะความจริงอ่ะก็ครบแล้วแหละแต่ว่าอยากได้อีกหนึ่งชิ้นให้มันครบพันหนึ่งเดี๋ยวไปดูซิโซนประหลาดประหลาด
โอ้ยข้างล่างนี่จะเป็นของกินซะเยอะเลย
ของกินสำหรับหนู
ใช่กินผักไหม
ไม่กินอ่ะแต่ทำให้แม่
เฮ้ยจริงเหรอแม่ไม่กินผักเลยเหรอ
แม่กินผักแต่หนูไม่กิน แปดสิบแปดบาท
อันนี้ทำแกงจืดได้นะ
ใช่หนู
ทำแกงจืดได้
อันนี้ดี แม่สลัดให้แม่ดีไหมสลัด
คืออะไรนะสลัดเหรอ
สลัด ตอนนี้นะคะมีผักกาด สลัด แล้วก็ลิปสติก
ตอนนี้เราเหลือ
ตอนนี้เราเหลือเงินหกร้อยสิบสี่บาทไปซื้อของกินกัน ต้องซื้อของตลกตลกมาแล้ว
เออ เนี่ย เอาไว้ขัดตัว
ให้แม่
มันมีโซนอะไรที่มันมันมันประหลาดประหลาดไหนไปดูซิโซนประหลาดประหลาด ผมผมดูพวกชุดเอาไว้ แพงไหมอ่ะชุดแพงไหม ห้าร้อย ให้มันใหม่เปลี่ยนเลยอ่ะ โอ้ ชุดซานต้าเหรอ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทชุดซานต้าเหรออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราโกงได้ไหมโกงฉลากให้มันใหม่จับอันนี้ได้ได้ได้ไหม นะเดี๋ยวให้มันใหม่แพ้นะจับอันนี้ไปพร้อมเก้าอี้นวดบ๊วยชุดซานต้าเอ้ยซานตี้ซานตี้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ซื้อของมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะมาดูบิลกันก่อนทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบหก บาท
เฮ้ยทำไมมีเงินเพิ่มมา
เขาเรียกว่าเกินเอาจริงแล้วคือมีอันนึงคือสบู่เจ้าสบู่เนี่ยราคายี่สิบเก้าบาทซึ่งตัดทิ้งไปอันนั้นคือผมซื้อใช้เองอะเพราะฉะนั้น หนึ่งพันยี่สิบหก บาทลบยี่สิบเก้าบาทก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแล้วถูกต้องไหมของใหม่หกร้อยเก้าสิบแปดบาทคนละชิ้นก่อนเลยของคุณ คุณเคยเห็นไหมอันนี้
เคย
คุณแม่ชอบกินใช่ปะล่ะเห็นไหมผมซื้อสิ่งที่ที่ถูกต้องถูกใจคุณแม่มาส่วนที่คุณซื้ออันนี้มาเนี่ยเพราะอะไร
ใช่ ให้แม่ขัดตัวได้
ต่อมาพร้อมหนึ่งสองสาม ติ้ง
ลิปสติก
ซื้อให้ใคร
ซื้อให้คุณแม่
เดาว่าใช้เองแน่นอนส่วนอันนี้เป็นชุดซานตี้นะครับบอกแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าน้องจับได้อันนี้ ต้องใส่ชิ้นต่อมาชิ้นต่อมาเฮ้ย
สลัด และผักให้แม่
ซื้อมาทำอะไร
ให้แม่กิน
ฮะ
แม่ชอบกินผักให้แม่
เพื่อสุขภาพทายให้ทายของผมคืออะไร
เก้าอี้
ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดานะเพราะมันคือเก้าอี้นวดเก้าอี้นวดนั่นเอง เฮ้ยทำไมอ่ะ
จักรจี
มาอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนอีกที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 
เฮ้ย
เร็วดิ โอ้โหคนคนลุกหลังจากที่เรารีวิวของทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะโทรวิดีโอคอลไปหาแม่กันแต่ก่อนอื่นถ้ามีของชิ้นพิเศษชิ้นหนึ่งที่ข้าเล็งเอาไว้
มีให้หนูเปล่า
มีแน่นอนนี่เลยประกันสุขภาพ Health Fit ดีดีจากไทยประกันชีวิตนั่นเองนะครับผมยุคนี้เนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมากดูสิยิ่งออกมาข้างนอกเนี่ยยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ดังนั้นวันใหม่ของขวัญที่ข้าเลือกให้ทุกคนเนี่ยมันต้องเป็นของที่มีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างไร้กังวลที่สุดนะ ใช่ไหมแล้ว Health Fit ดีดีตัวเนี้ยเหมาะกับเราทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่คุ้มครองค่ารักษาผู้ป่วยในและที่สำคัญวันใหม่ยังสามารถเลือกที่จะซื้อแบบคุ้มครองแบบผู้ป่วยนอกได้ด้วยซึ่งวงเงินนะฮะสูงสุด ถึงเท่าไหร่รู้ไหมวันใหม่
สองล้าน
เฮ้ยเยอะกว่านั้นสามสิบล้านบาทและยังสามารถกำหนดความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาก้อนแรกได้ด้วยนะฮะโดยจะจ่ายเองก่อนหรือเคลมจากสวัสดิการเดิมที่มีอยู่แล้วก็ได้หากมีค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินนะครับประกันนี้เนี่ยก็จะดูแลค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินได้เลยที่สำคัญนะครับทำได้ตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนถึงแปดสิบปีเลยซึ่งคุณเองก็สามารถทำได้เพราะตอนนี้คุณอายุ
เก้าขวบ
นี่อันใหม่งั้นต่อไปนี้นะเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วเราก็สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านได้อย่างสบายใจแล้วรู้ไหมเพราะอะไรข้าถึงบอกว่ามั่นใจมากว่าโอ้ไปเที่ยวสบายๆเลยเพราะว่าข้าเนี่ยจะพาทุกคนไปทำประกันสุขภาพ Health Fit ดีดีจากไทยประกันชีวิตนั่นเองนะครับผมวันใหม่แล้วเขาก็มีบริการนะ Health Care Solution ที่ให้การดูแลตลอดยี่สิบ
สี่
ชั่ว
โมง
อ่าถูกต้องนะฮะอุ่นใจได้เลยนะครับว่าทุกท่านจะได้รับบริการอย่างดีที่สุดนะครับ วันใหม่พร้อมโทรหาคุณแม่หรือยัง โทรหาคุณแม่เลยอ่านี่
แม่
เมื่อกี้ไปซื้อของขวัญมาจับฉลากให้คุณแม่เป็นของขวัญวันปีใหม่แม่เลือกเลขมาเลขหนึ่งถึงเลขหก จากอันเมื่อกี้แม่อยากได้อะไรมากสุดก็
ผักกาดจะได้ไหมล่ะผักกาดก็เน่าพอดี
ไม่แต่ให้วันนี้เลยไงเดี๋ยวกลับไปให้ที่บ้าน
หรอเอาผักกาด
ใช่ อ๋อ แม่อยากได้ผักกาด นี่เก้าอี้นวดนะ
เก้าอี้แคมป์
นี่ดูดิมันมีที่นวดด้วยเห็นไหม เนี่ยที่นวดหัวเดี๋ยวให้วันใหม่จับแม่นี่จับให้มีฉลากอยู่ในนี้
เอามาจับมาจับมา
สอง
เบอร์สอง
ผักกาดขาว
มอบมอบมอบ
ให้คุณแม่
อ่ะ มีนี่อันหนึ่ง
แล้วก็สลัด
ผักสลัดอวยพรปีใหม่คุณแม่สิ
ขอให้คุณแม่มีความสุขนะคะ
เป็นแม่ที่ดี
เป็นแม่ที่ดีของลูก
อดน้อย
ๆใช่ไหม บ่นน้อยๆใช่ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราจะเอาผักกาดกลับไปส่งให้คุณแม่ถึงบ้านนะ
ๆได้ค่ะ
บ๊ายบาย
ยิงยังเปล่ายิงชุบชุบ
อ่าคุณจับก่อน โกงฉลากให้วันใหม่จับอันนี้ได้ได้ได้ไหม นะเดี๋ยวให้วันใหม่แพ้นะจับอันนี้ มา เอามาให้ผม หลับตาไว้ เบอร์
หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคืออะไร
ชุดเซนต้า
<laughs> รับไปเลยต่อไปตาข้าจับไปข้าหน่อย
เบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สามคืออะไร
เก้าอี้นวด
เอา เก้าอี้นวดของข้าได้ชิ้นใหญ่สุดใช้เลย ของที่ได้เนี่ยเขาต้องใช้เลยวันใหม่
ไม่ได้
อ่ะงั้นเอางี้วันคริสต์มาสคุณต้องใส่โอเคไหม
โอเค
โอเคเดลยี่ห้ายี่ห้าคุณต้องใส่นะ
ยี่ห้าโอเค
โอเค วันนี้นะก็น่าจะประมาณนี้สนุกไหมฮะวันนี้ทุกคนสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งมาได้เลยนะครับผมอ่ะหลังจากนี้นะครับผมจะมีคลิปมาให้ดูเป็นประจำสม่ำเสมอวันใหม่ปะเดี๋ยวพาไปกินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปนี่กันพาไปการทำประกันที่บ้านให้เก็บเข้าไปไปบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
สวัสดีเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย